สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบ แล้วนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบ กันค่ะ วันนี้นะท่านเป็น อี พี พิเศษนะคะ เฉพาะ อี พี นี้เท่านั้นนะคะ วันนี้นะคะหนูจัดให้กับคุณท่านนะคะ องค์ละ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่านทุกรายการเลยนะคะ ตั้งแต่รายการที่หนึ่งจนถึงรายการที่ สามสิบสี่ นะคะ องค์ละ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เป็น อี พี พิเศษนะคะท่านจัดให้ตามคำเรียกร้องเลยนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ หากวันนี้ท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ค่ะคุณท่าน ท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะคุณท่าน อย่างเช่นรายการที่ห้านะคะ เป็นพระขุนแผนค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะน้องท่าน เหรียญพัดยศนะคะ หรือจะเป็นรายการที่ยี่สิบห้า เป็นหลวงปู่ศรีค่ะ สนใจหมายเลขไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะวันนี้นะคะคุณท่านจัดให้พิเศษเลยนะคะ องค์ละ สี่ร้อย บาททุกรายการของท่าน ส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ราคานี้ไม่บวกเพิ่มของท่าน ท่านใดนะคะ จองทันรายการเนี่ยหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ฝากคุณท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะ ปิดให้ทันจองให้ทันนะคุณท่านวันนี้นะคะ หนูอาจจะไปไวหน่อยนะคะ เพราะว่าเปิดราคาแบ่งปันให้กับคุณท่านเลยนะคะ ให้ทันกันนะคุณท่านวันนี้นะคะออกไวเลยนะคะ มาเริ่มกันที่หมายเลขหนึ่งเลยนะคะ วันนี้หมายเลขหนึ่งของท่านเป็นพระกุนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำของท่านองค์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ พระเป็นพระเนื้อชินค่ะ เป็นถักลวดดั้งเดิมเลยนะคะ สมัยก่อนเขาถักลวดกันนะคะคุณท่าน เลี่ยมกรอบกันน้ำให้อีกทีค่ะ วันนี้ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ หมายเลขหนึ่งของท่านแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ วันนี้น้องท่านออกไวนะคะ ปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ รีบโทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สองนะคะ รายการนี้เป็นพระราหูอมจันทร์ของท่าน เป็นถักลวดเก่าด้วยนะคะ นี่ค่ะอยู่ในเลี่ยมกรอบกันน้ำของท่านมีรอยจานยันอักขยันอักขระทัดชัดเจนนะคะ แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นของท่านสี่ร้อยบาทนะคะ วันนี้ให้ไวนะคะท่าน ปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สามค่ะ หมายเลขสามรายการนี้เป็นพระกุนะท่านเป็นพระลีลานะคะ เนื้อชินตะกั่วนะคะ คุณท่านได้รับองค์พระไม่พอแล้วท่านเลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยมากๆค่ะท่านพิจารณากันได้เลยนะคะวันนี้เน้นออกไวนะท่านขอแบ่งปันให้กับคุณท่านนะคะที่อยู่รับชมช่องปัญญากันมาอย่างยาวนานนะคะทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่าค่ะวันนี้จัด อี พี พิเศษให้เลยนะท่านท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆค่ะสี่ร้อยบาทค่ะสี่ร้อยบาททุกหมายเลขทุกรายการนะคะเฉพาะ อี พี นี้ อี พี เดียวค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สี่ค่ะรายการนี้นะคะท่านเป็นเสื่อนะคะ เป็นโลหะนะคะท่านค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะคะอยู่ในขดลวดของท่าน สำคนสมัยก่อนเขาชอบเลี่ยมขดลวดกันนะท่านไว้ห้อยนะคะท่าน องค์นี้อยู่ในเลี่ยมกรอบอีกทีนะคะสี่ร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ห้าค่ะ หมายเลขห้าวันนี้นะท่านเป็นพระขุนแผนนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระขุนแผนของท่านยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดนะคะอยู่ในเลี่ยมของท่านเก็บเนื้อองค์พระนะคะให้สภาพคงอยู่สวยสมบูรณ์ค่ะพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นของท่านวันนี้เน้นออกไวนะคะปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ เข้ามารับชมกันก่อนได้ค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่หกค่ะ หมายเลขหกวันนี้นะคะท่านเป็นชุดชานหมากของหลวงปู่สวงนะคะด้านบนจะเป็นรูปภาพเก่านะคะหลวงหลวงปู่สวงค่ะ เนี่ยท่านชานหมากแห้งนะคะหลวงปู่สวงนะคะ ในชุดนี้นะท่านมีรูปภาพเก่ามีเหรียญนะคะชานหมากสายสิญจน์ผ้ายันค่ะแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะผ้ายันโพกทรัพย์ของท่านสี่ร้อยบาทค่ะวันนี้อาจจะไปไวนะคะท่านปิดให้ทันนะคะรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะหมายเลขเจ็ดวันนี้นะท่านเป็นเหรียญหลวงปู่โตนะคะเนื้ออัลปาก้าค่ะ หน้าเหรียญท่านเต็มคมชัดนะท่านอยู่ในชุดชานหมากแบบนี้เลยนะคะ อักขระไว้นะคะหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีกรรมการนะคะชานหมากแห้งค่ะท่านสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่แปดค่ะ หมายเลขแปดวันนี้นะคะเป็นพระสมเด็จไกเซอร์นะท่านของสมเด็จโตท่านปลุกเสกนะคะ ไกเซอร์เขาท่าน นี่ค่ะมวลสารดั้งเดิมนะคะสีทองนี่เป็นคราบโอทององค์ลงรักปิดทองท่านมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยท่าน จองให้ทันนะคะวันนี้เน้นออกไวปิดไวค่ะท่าน แบ่งปันให้พิเศษสำหรับลูกค้าช่องปัญญากันโดยเฉพาะนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เก้าค่ะองค์นี้เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะเป็นของหลวงปู่หมุนนะท่านรายการนี้นะคะ ด้านหน้าฝังตะกรุดไว้หนึ่งดอกค่ะมาพร้อมเลี่ยมกรอบสแตนเลสเลยนะคะ คุณท่านไม่ต้องนำไปเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะองค์นี้ได้ไปค่ะท่านขออภัยด้วยนะคะองค์นี้เป็นของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคท่าน นี่ค่ะด้านหลังนะคะเป็นเหรียญนะคะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ สี่ร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบค่ะ หมายเลขสิบวันนี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่น้องท่านวัดระฆังนะคะอยู่ในเลี่ยมกรอบเก่าอีกทีน้องท่านกรอบพลาสติกเก่าเดิมแบบนี้เลยนะคะตาท่านใดไวตาท่านใดถึงย่อมได้ของดีไปครอบครองแน่นอนของท่าน ให้ทันกันนะคะวันนี้นะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ทุกรายการทุกหมายเลขส่งให้ฟรีนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดวันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมแนวท่าน เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะวัดช่องแคค่ะ เหรียญที่ระลึกนะคะทำบุญส่งน้ำนะคะท่าน พร้อมเลี่ยมเลยนะคะเลี่ยมกรอบเงินเก่าค่ะสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบสองค่ะวันนี้เน้นออกไว้น้องท่านรายการที่สองรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะคะ หลวงพ่อเปิ่นเขาท่าน ท่านเด่นเรื่องเสือนะคะ หลายท่านนะคะท่านยังไม่มีเหรียญท่านเก็บนะคะหากท่านใดศรัทธาองค์นี้นะคะสี่ร้อยบาทค่ะท่านหากสนใจลายเหรียญรายรายการอย่างไรนะคะท่านโทรเข้ามาสอบถามหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ วัดบางพระจังหวัดนครปฐมค่ะท่านสนใจหลายองค์หลายรายการวันนี้นะคะท่านมีราคาพิเศษแบ่งปันให้ค่ะจะได้เป็นลูกค้าประจำกันแน่นอนค่ะท่าน ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบสามค่ะ หมายเลขสิบสามวันนี้นะท่านเป็นรูปหล่อนะคะของหลวงพ่อไปค่ะท่านเลี่ยมกรอบลายไทยงดงามมากๆเลยนะคะ วันนี้ให้ไว้ให้ทานกันเลยนะท่านสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะเดี๋ยวท่านเลี่ยมกรอบนะคะกรอบหนาๆแบบนี้ให้เลยนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบสี่วันนี้นะคะเป็นพระปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตะนะท่านเป็นจัมโบ้รุ่นที่หนึ่งนะคะ อาจจะลงกล้องได้ไม่ชัดนะท่านอยู่ในเลี่ยมกรอบแสเลสแบบนี้เลยนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่านใดสายหลวงปู่โตะนะคะด้านหลังเป็นหลังยันตรีค่ะท่าน รายการนี้นะคะสี่ร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบห้าค่ะ หมายเลขสิบห้าวันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะท่าน ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะเหรียญพ่อคูณค่ะรอยจานท่านสวยๆเลยนะคะหน้าเหรียญท่านเต็มลายเส้นสละสลวยของท่าน ท่านใดไว้ย่อมได้ของดีไปครอบครองของท่านพร้อมเลี่ยมเลยนะคะได้รับเหรียญพร้อมเลี่ยมค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ รุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบหกค่ะท่านหมายเลขสิบหกนะคะวันนี้ขอบูชาครู่เลยนะท่าน ขอบูชาคู่เลยนะคะ หมายเลขสิบหกรายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินของท่านวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะ เป็นพิมพ์นิยมและพิมพ์ขี้ตาน้องท่าน องค์นี้เป็นทองเหลืองนะคะ สวยมากๆค่ะท่าน เนื้อท่านเก่าเดิมเลยนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีเก็บถือว่าพลาดนะท่าน วันนี้บูขอบูชาคู่นะท่าน คู่นี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ขอคู่นี้ที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ หมายเลขสิบหกวันนี้นะคะ ให้บูชาคู่เลยนะคะ คู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน เนื้อทองเหลืองและเนื้ออัลปาก้านะคะ หลวงพ่อเงินค่ะ พิมพ์นิยมและพิมพ์ขี้ตานะคะท่าน ให้ทันนะคะท่านดูใต้ฐานกันค่ะ มีตอกโค้ดนะคะ สวยมากๆเลยนะท่าน ตอกโค้ดชัดเจนค่ะ หมายเลขสิบหกนะคะ บูชาครู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดวันนี้นะคะ เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวานของท่าน เป็นองค์ลงรักปิดทองนะคะ เห็นคราบทองด้านหน้าท่านชัดค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นของท่านให้ไว้ให้ทันกันนะคะ วันนี้นะคะ ท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนหนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ถัดมาค่ะ มาที่รายการที่สิบแปดค่ะ หมายเลขสิบแปดวันนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อหลิวนะคะท่านอายุท่านแปดสิบห้าปีค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบลงยาสีแดงเลยนะท่าน เหรียญท่านสวยมากๆเลยนะคะ เหรียญเก่าเดิมค่ะท่าน หลวงพ่อหลิวนะคะ แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่สิบเก้าค่ะ หมายเลขสิบเก้ารายการนี้นะท่านเป็นพระพุทธชินราชนะคะ พิมพ์แต่งของท่าน จังหวัดพิษณุโลกนะคะ หน้าองค์พระท่านสวยมากๆเลยนะท่าน หน้าไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ เป็นพิมพ์แต่งสละสลวยของท่าน สวยมากๆเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งของท่าน ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่ยี่สิบนะคะ หมายเลขยี่สิบรายการนี้เป็นพระหูยานของท่าน เป็นพระกุหูยานลพบุรีนะคะ เนื้อชินของท่านสวยมากๆค่ะ ท่านใดที่ต้องการเก็บศึกษานะท่านรายการนี้นะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดรายการนี้นะท่านเป็นพระโสธรนะคะ พระพุทธโสธรนะคะท่านจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ได้รับเหรียญไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมเลยนะท่าน สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยค่ะท่านหลวงพ่อพระพุทธโสธรนะคะ รุ่นมงคลเศรษฐีปีห้าห้าห้าของท่าน สี่ร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสองค่ะ หมายเลขยี่สิบสองรายการนี้นะท่านองค์นี้น่าจะเป็นเหรียญของหลวงพ่อเพชรนะคะ เลี่ยมกรอบกันน้ำเลยนะท่านสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะท่าน สวยมากๆเลยนะคะสี่ร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสามค่ะ หมายเลขยี่สิบสามรายการนี้นะคะเป็นเบี้ยแก้นะท่าน องค์นี้นะคะเป็นเบี้ยแก้ค่ะ เป็นสมเด็จโตนะคะท่าน สวยมากๆเลยนะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งของท่านเบี้ยแก้นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ หมายเลขยี่สิบสี่รายการนี้เป็นเหรียญอาแปะโรงสีนะคะวัดศาลเจ้าของท่านอาแปะท่านเด่นเรื่องค้าขายนะคะ นี่ค่ะต่อโค้ดศาลเจ้านะคะเป็นเนื้อทองแดงลมดำค่ะ วันนี้ออกไวนะท่านขอปิดไวนะคะที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่านเฉพาะ อี พี นี้เท่านั้นนะคะท่านใดเข้ามารับชมนะคะถือว่าโชคดีมากๆค่ะท่านอาจารย์โง่กิมโคยนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นท่านได้รับเหรียญพร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำเลยนะท่านเป็นงานฝีมือด้วยนะคะเลี่ยมกรอบค่ะงานประณีตนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ หมายเลขยี่สิบห้าวันนี้นะคะเป็นหลวงปู่ศรีของท่านเนื้อเปียกทองนะคะ สวยมากๆเลยนะท่านสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ท่านดูนะคะพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ได้ไปบูชาได้สวยๆของท่านไม่ต้องนำไปเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะ แค่กรอบก็สวยมากๆแล้วค่ะท่านในราคาแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ สวยมากๆค่ะท่าน จะ อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะท่านปีหนึ่งเก้าค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบหกค่ะ หมายเลขยี่สิบหกรายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะท่าน นี่ค่ะเหรียญพ่อคูณนะคะ เหรียญเก่าเลยนะท่านอยู่ในเลี่ยมนะคะสามหูห่วงแบบนี้ค่ะ แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่านมาพร้อมเลี่ยมขอบเก่าเลยนะคะ เป็นรุ่นพิเศษนะคะปีหนึ่งเจ็ดค่ะ ขอแบ่งปันที่สี่ร้อยนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ หมายเลขยี่สิบเจ็ดวันนี้นะคะท่านเป็นหลวงปู่ดุลนะคะอตุโรนะคะ เหรียญหลวงพ่อหลวงปู่ดุลนะคะท่าน หน้าเหรียญท่านสวยเลยนะคะขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะท่าน สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ หมายเลขยี่สิบแปดรายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชของท่าน เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ สวยมากๆเลยนะท่านมาพร้อมเลี่ยมนะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกนะท่านวันนี้เอาไว้นะคะปิดให้ทันกันนะคะสี่ร้อยบาททุกรายการจัดส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ หมายเลขยี่สิบเก้ารายการนี้นะคะเป็นเนื้อเปียกทองนะท่านปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะ คุณท่านดูรอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่านปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ นี่ค่ะสวยมากๆเลยนะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สามสิบค่ะ หมายเลขสามสิบวันนี้นะคะเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันเหมือนกันค่ะท่าน องค์นี้อยู่ในเลี่ยมเก่ามากๆเลยนะคะ ท่านใดตาไวตาถึงย่อมได้ของดีไปครอบครองค่ะรายการนี้ขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สามสิบเอ็ดค่ะท่าน สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ง่ายๆเลยนะคะหนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนค่ะ มากันที่รายการสามสิบเอ็ดรายการนี้นะคะเป็นเนื้อทองแดงค่ะท่านเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ องค์นี้ก็สวยไม่แพ้กันเลยนะท่านได้เหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมเลยนะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะวัดโสธรวรารามนะคะจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะท่านปีศูนย์เก้าค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สามสิบสองค่ะ หมายเลขสามสิบสองรายการนี้นะท่านเป็นจันลอยนะคะ องค์นี้นะคะของหลวงปู่โต๊ะของท่านเป็นพระเนื้อผงนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นของท่านพระบ้านพระเก่าเก็บนะคะบุญหิ้งเลยนะคะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สามสิบสามค่ะ หมายเลขสามสิบสามรายการนี้เป็นหลวงปู่ผ่านน้องท่านผ่านตลอดนะคะนี่ค่ะตัวหนังสืออักขระท่านชัดเนื้อทองแดงลมดำนะท่าน หลวงปู่ผ่านนะคะ สี่ร้อยบาทของท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบลายไทยลงยาเลยนะคะ หลวงปู่ผ่านของท่าน นี่ค่ะจังหวัดสกลนครนะคะอายุท่านแปดสิบแปดปีของท่าน สี่ร้อยบาทค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สามสิบสี่ค่ะ หมายเลขสามสิบสี่วันนี้นะคะท่านขอปิดท้ายด้วยเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะคะสี่ร้อยบาทของท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะท่าน นี่ค่ะเลี่ยมกรอบนะคะท่านใดได้ไปนะคะบูชาได้สวยๆค่ะ ไม่ต้องนำไปเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะวัดจุฬามณีของท่านสี่ร้อยบาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ หนูลงคลิปทุกๆวันคุณท่านจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปค่ะท่าน แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ง่ายๆเลยนะท่านรายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ เฉพาะ อี พี นี้ อี พี เดียวนะคะคุณท่าน แบ่งปันองค์ละ สี่ร้อย บาทเท่ากันทุกรายการค่ะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนหรือว่าทักไลน์มาก่อนคนแรกนะคะ พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะท่าน ให้ทันกันนะคะ วันนี้ไวนะคุณท่านปิดให้ไวนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ